7 ปีของการเกิดเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้ความเชื่อมั่นธุรกิจการค้าและบรรยากาศที่เคยคึกคักได้หดหายไป แต่หลังจากที่หลายฝ่ายพยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นรวมทั้งความเคยชินในการดำรงชีวิตประจำวันทำให้ถนนหลายสายและวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มกลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนของถนนสายเล็กๆสายหนึ่งที่มุ่งหน้าจากตัวเมืองไปยังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีที่วันนี้บรรยากาศความคึกคักร้านค้าและรถราได้กลับมาวิ่งขวักไขว่ตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงเที่ยงคืนอีกครั้ง โดยจากการออกตระเวนสอบถามพี่น้องประชาชนในพื้นที่หลายคนบอกว่าเมื่อก่อนถนนทุกสายจะมีผู้คนออกมาจับจ่ายซื้อหาสินค้าและอาหารจนดึกดื่นเที่ยงคืนแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปรวมทั้งบรรยากาศการท่องเที่ยวการค้าขายที่ซบเซาจนกิจการร้านค้าหลายแห่งต้องปิดตัวเองลงไป
แตกต่างกันนะเมื่อก่อนนี้ปัตตานีนี่จะคึกคักทุกสายในตลาดโต้รุ่งในเมืองนี่มีความคึกคักแต่ว่าเดี๋ยวนี้ในตลาดโต้รุ่งนะในตัวเมืองเองเนี่ยในยามค่ำคืนก็จะเงียบนะมีจะคึกคืนอยู่ก็เฉพาะถนนสายนี้
แต่หลังจากพี่น้องประชาชนเริ่มปรับตัวและเคยชินกับสภาพการดำรงชีวิตประจำวันรวมทั้งการพยายามแก้ไขปัญหาของหลายฝ่ายแล้ว ทำให้บรรยากาศการสัญจรไปมาอย่างที่เห็นอยู่นี้เริ่มกลับมาสู่พื้นที่จังหวัดปัตตานีอีกครั้งโดยหลายคนที่ออกมาจับจ่ายสินค้ายามค่ำคืนบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นความเคยชินของคนในพื้นที่ เพราะแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่วิถีชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ถนนเส้นนี้ปกติเขาขายอะไรบ้างครับเนี่ย
อ๋อมีส่วนใหญ่จะเป็นอาหารการกินที่เด็กๆเขาชอบมาเพราะว่าแถวนี้เป็นย่านของมหาวิทยาลัยเด็กตรงนี้จะเยอะแล้วก็อาหารการกินก็ จะคึกคักหน่อยค่ะ
การแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและพลเรือนพยายามที่จะหาทุกวิธีการเพื่อนำความสงบสุขให้กลับคืนมาสู่พี่น้องประชาชนอีกครั้ง แต่ถ้าหากความพยายามเหล่านี้ไม่ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ก็ยากที่จะทำให้การทำงานสำเร็จผลได้ ดังนั้นการแจ้งเบาะแสข่าวสาร หรือสิ่งบอกเหตุต้องสงสัยว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นในพื้นที่จึงไม่เป็นสิ่งที่เหลือบ่ากว่าแรงเกินไปนักที่พลเมืองดีทุกคนจะช่วยกันคนละไม้ละมือเพื่อนำบรรยากาศความสงบสุขให้กลับคืนมาสู่พื้นที่อีกครั้งหนึ่ง อดุลเดชมาเสมถ่ายภาพเกชาโสภาวนัททีมข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลารายงาน